เนี่ย
เอาเหี่ยวออกเว้ย
ยำมันหลุดแล้วกระดูก พวก
ว้าย
โหดตัวนี้วะ อ๋อบินเลยพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับวันนี้มาพ้อกันแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้ก็มากับยายหลอนนะครับพี่น้องใส่เสื้อสีชมพูตัวแม่เนี่ยโอ้คือเป็นวนเนี่ยวันนี้เนาะเนาะ หน้าขาวขึ้นตัวนี้เศร้าดำหน้าแล้ว เศร้าดำแล้วเนาะ
แม่นเศร้าดำแล้ววันนี้มีแต่สีขาว
เอาพี่น้องมามื้อนี้ มากินต้มกบน้อยนะแม่เนาะ
ต้มกบน้อยใส่ผักกะแยงหอมหอนๆพี่น้อง
ใส่ใบกะแยงใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้องอุ้ยย่ำให้ย่ำหน้าเลยครับเด้อพุ่นนะ
นะ
มาบัดนี้มื้อนี้
เมื่อคืนนี่ฝนตกที่แรกคืนนี้
ฝนตกเมื่อคืนนี่ <laughs> มาแซ่บๆด้วยกัน ต้มกบน้อยกบนาพี่น้องใส่ใบมะขามอ่อนมาแม่มีข้าวอยู่บ่
อ้าวข้าวเหนียวห่อนๆสวดติ๊บเลยพี่น้อง
บาดนี้
มากินน้ำกัน
บรรยากาศ ดีดีพี่น้องตอนนี้อากาศนี่มันแรงเนาะ
บรรยากาศที่ ค่ำๆยังมื้อแลงที่ค่ำๆจังหน่อยเด้ออ้าว
ฟังเสียงกบเสียงเขียดไปนำพี่น้อง กินกบไปนำนะ <laughs> ต้องเพีย เอา
เสียงเขียด
กินเลยแม่สดเลย
กินต้มกบ
ที่ไหนเจ้า มันเป็นแต่สุดยอดอยู่บ่เฮ้ย
โอ้ยส้มอร่อยสุดยอดคือใบอ่อนพี่น้อง
ยายหลอนเลยนะ
<laughs> แซ่บอีหลี ว้าย ต้มกบน้อยฮ้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บของแท้เลยพี่น้องสมไปรวยเลยครับพี่น้องเด้อใส่ใบมะขามอ่อน ใส่ยอดมะขามอ่อนพี่น้องสุดยอดคือใบอ่อนนี่แหละ <laughs> คักอยู่เนี่ย
ใส่ยอด ใส่ยอดมะขามอ่อนๆ
อันนี้ก็คือ ผักขะแยงเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยผักขะแยง งามงามผักขะแยงผักขะแยงบ้านเฮา
มาพี่น้องกินนำกันเด้อ
เอาบัดนี้จวดๆเลยบัดนี้ครับ เอาเลยแม่ จะกินข้าวไว้ก่อนบ่ เอาเลือกเอาใจกันให้แม่กันพี่น้องเด้อข้าวอ้อยข้าวอ้อยอ่ะเอาเด้อแม่เด้อข้าวอ้อยเด้อ
กินแต่ข้าวอ้อยดอกกบบ่กินได้บ่อื่น
<laughs> ข้าวอ้อย สมัยแต่ก่อนยายมีแต่เอาไว้ให้ มีแต่ให้ไว้ให้ลูกพี่น้องข้าวอ้อย เพราะว่าแม่กินกระดูกมันว่าซั่น
เจ้าก็จะมาโพด เผ็ดขนาดเลย
สมดีเนาะ
ว้ายอร่อยอยู่
หอมพี่รวยจ้ะ ต้มกบ เสียงนี้แม่งหยังแอ้แน่น่ะเนี่ยเพิ่นแม่งหยัง
แม่งน้ำฝน
อ๋อนั่น เสียงแม่งหยังวะ
แม่งน้ำฝนยังวะ
ไม่งงแง่งบ่ แม่งงแง่ง
มา
แซ่บของแท้เลยพี่น้องเด้อ ต้มกบโอ้ยต้มกบน้อย
มันจำเจียวกันละ
โอ้ พิษแต่บ่มีใครคืออื่น <laughs> นี่แม่นเนาะ
แม่น คนละอย่างเว้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดกินหัวมากินนำกันเด้อ ตั้งนี่สิกินแต่ขาโอ้ย
ไก่มาแล้วไก่ โซ่โซ่โซ่ นำมาอยู่ <laughs> มาลีกินยังคำก็ยังมาอยู่
<laughs> บ่อยู่บ่นอนไกลก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย มา โซเชียลพี่น้อง มันสิมาลงมาห่างมันเลย
มันไปหกมันจะไปห่างมัน
ไปลงไปห่างมัน
สุดยอดเลยนะ
กระดูกมันพี่น้อง กบมีกระดูก ปลามีก้าง
นี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งกัน กบ หน้าพี่น้องแล้วนี่เลยเนาะ
เอ้า
ยกให้เบิ่ง
ขอโทษก็เอาไป <laughs> จำได้เขายังไง
ยกให้เบิ่งเลย
เขาเหี้ยออก
เนี่ย
เขาเหี้ยออกเว้ย
ยำเลยแล้วก็ดู พวก
ว้าย
โหดตัวนี้วะ อ๋อบินเลยพี่น้อง
มันสิเมื่อโลกมันเว้ย
บินขวมหัวย่อยเลยไหม ใครอยู่บ่กี่ใส่อะ <laughs> ถ้าบินขวมหัวแล้วกี่ใส่เด้อ วงแตกเลยพี่น้องเอ้ย ตัวไปตัวมันเลยวะ ได้แล้ว เศร้ากินเลยแล้วผม
มันปกกันเลยคักเลยเนาะ
เนื้อเป็นหนองเนี่ยแซ่บเหมือนกัน
หอมผักแยงเนาะ
แซ่บว่ากบอ่ะกบหน่อย
สุดยอดสุดยอดพี่น้องคือใบอ่อน
กบม้อใหญ่มันก็เลยแซ่บ
แซ่บของแท้เลย
นี่แม่เนาะ
กบโบราณ กบหน่อยไป
กบหน่อยพี่น้อง
ขายกิโลละ200ก็บ่มีขาย
หายากเนาะ
เอ้า อิหยังวะมาขอแต่นี่แท้ แขนเสือนี่ แขนเสือยังมาขอแต่นี่เว้ย
มันก็ยังดิบนักล่ะ
มักไปขาโอ้ยมันดอกเว้ย
คำมืดไปแล้วพี่น้องแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก ก็ดี
อากาศชิ่งคำเล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อ หัวไก่ไร้ไฟกันง่าย
ฟังเสียงแมงแงงมานะพี่น้อง แม่งก็แม่งฝน
มันง่วง
ง่วง ไม่ง่วงไม่ง่วงครับพี่น้อง บรรยากาศ ทุ่งนาเขากำลังเขียวพี่น้อง เขาตัวนี้ดำก้อนมันเลยเขียวนะครับ แต่ดำมือก้อนนี่ก็ยังมันเขียวมันเนาะ
แม่นอยู่
แต่ว่ากบนี่สิ กินเบิดโตบ่ได้เด้พี่น้องนะ กระดูกมันแข็ง มันคืออึ่งเนี่ย ถ้าอึ่งนี่แม่นอยู่เบิดโตเลย
เว้าแล้วก็ได้กระดูกอึ่งมันพลอยเนาะ ใส่หย่ำพวดๆก็ได้ พวกนี้บ่ได้หากินแต่ข้าวอ้อยดอก
<laughs> น้ำใส่ไหมยังไง
ลุยก่อน พี่น้อง น้ำสมรวยๆเว้ย
โอ้ได้ก็ได้ตกใจเว้ย
เอาผักกระแยงลงหั่นเนี่ย กระแยงลงหั่นเนี่ย
ผมเลยพี่น้อง แซ่บเหมือนกัน
เบียร์แจ่วก่อน
มักสดแล้วบ่ มืดๆเนาะแม่เนาะบรรยากาศดีเด้อพี่น้อง
นี่จะได้กับ
ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศดีไม่บ่
เอาบ่วงกับบ่ทอมือบ่
ว่าสิมุมเบิดโตมันบ่คืออึ่งตัวนี้ เนาะ
แม่น
บ่คืออึ่ง
นี่ก็สิใส่คือเก่าเว้ย
กระดูกมันแข็ง
น้ำขาวๆเนาะ คุณยั่วๆ
สมไปรวยเว้ย
เนี่ยแล้วทางแมนต้มกบ โอ้ย เบิดหลายตัวเลย อิ่มเลยได้จัง
ได้ อิ่มแล้วครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยว จุดจวนแล้วกัน
โอ้ย สมไปลอยพะโล้เว้ย แซ่บคักแซ่บเนี่ย ว่าสิเซาเอาอีกคนคำหนึ่ง
นิดหน่อย
ก็มันขาโอ้ยเบิดจังบ่เซา
ได้กินได้ขาโอ้ยเว้ย
ขาโอยเบิดพี่น้อง เลยบ่มีแนวกินสับ
นั่งดู
ตะกี้กินกับเอื้อย กินกับเอื้อยเอื้อยผัดมักหัว
เจ้าของมา
เฮาผัดมักโอ้ยมัน
เขาเว้ยหัวมันไปนำกันได้อ่ะ
เราก็เอาแต่ขาโอ้ยมาให้โอ้ยไปนำกันได้เนาะเอื้อยแต่เฮาว่า เอื้อยว่าโอ้ยแม่นแม่นเฮามักหัวมันเพิ่นว่า
โอ้เนี่ยก็มีนะคน
เฮาผัดมักแต่โอ้ยโอ้ยเบิดเฮาเศร้าเลยเด้กินกบ เฮามักแนวนั้น เอื้อยเพิ่นว่าแต่เอาหัวมาให้กูเพิ่นว่า เอาแต่
มักเลย
เอาหัวมาให้เพิ่นแล้วเว้ย เฮากินแต่กูขาโอ้ยมัน
ตัวนี้เขาอุ้ยเบิดอีตัวเนี่ย
ห่วย เบิดอีหลีแล้วห่วยขาโอ้ย
เนี่ย เขาอุ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ยาย
ขาโอ้ยเบิดเศร้าแล้วเด้ เอ้ยมันสิมืดก่อนเด้นี่อันแต่ว่า
นั่งก่อนละมั้ย
ยังเห็นต้นเขาอยู่ข้างหลังเนาะพี่น้อง เขากำลังขึ้นกำลังถอดหางไก่
อิ่มละ
โอ้ผักกระแยงก็กิน หอมคัก ข้าวเหนียวมันก็ไข่แล้วเว้ย
สุดยอดคือใบอ่อนเลยเว้ย
ว้าย ต้มกบไผว่ามันแซ่บวะ
บ่สุดยอดคือใบอ่อนได้ใส่ใบมะขามอ่อนเนาะ
เออ <laughs> ขออนุญาตกินน้ำด้วยพี่น้อง
ใส่เข่าก่อน เอ็มเนี่ย
กินน้ำอยู่บ่
บ่
กินข้าวบ่กินน้ำเลยนะ
มืดมากพอดีพี่น้องเนาะ
นั่น คำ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 
ทำมาเลย
แสงตะเวนกับเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ฟังเสียงกบพี่น้อง
นั่น ฝนตกอีกจักหน่อยหมดแล้วไปไต่อีก
เอาครับ คลิปนี้นะครับเอาซ้ำหนึ่งก่อนนะพี่น้องเนาะก็ได้ต้มกบน้อยนะครับใส่ใบมะขามอ่อนแซ่บของแท้เด้อพี่น้องเด้อใส่ผักกระแยงนำแม่เนาะหอมขนาดพี่น้องหอมแล้วสมไปรวยเลยกะมากับบรรยากาศค่ำๆกะถ้ามันมืดหลายก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อนะครับกะแสงมันอาจจะหายไปแล้วนะครับเนาะ
แม่น
จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe นำแน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งกับยายหลอนเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้รับชมต่อไปนะครับเนาะนะครับกับบรรยากาศมื้อนี้มากับบรรยากาศดีๆเลยแล้วก็อาหารแบบอาจจะบ่เลิศลวดหรูปานใดพี่น้องเป็นอาหารบ้านๆเฮานะครับ ต้มกบน้อยแล้วก็สุดยอดเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
หากินยากคือกันล่ะวะบ้านเฮาเนาะ
เสียงดนตรีก็คือแม่ง่วง
มีเสียงดนตรีมา มาให้ฟังนำนะครับ เสียงกบเสียงเขียดนะครับ และเสียงแมงง่วงนำนะแม่เนาะ
แม่น
ยามค่ำบรรยากาศดีพี่น้องเด้อ เอากะผู้ใดเบิ่งคลิปนี้พี่น้องกะขอให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทอง การงานรุ่งเรืองนะครับเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะครับ กะจะได้ก็ฝากคือเก่า แม่ฝากบอกพี่น้องนะ ให้
อันละ พี่น้อง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สมดังมโนนึกเด้อพี่ เด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ได้ อ่ะ เท่านี้ละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม เอากะคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมืดมาแล้ว เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ